กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ถูกขนานพระนามว่าเสด็จเตี่ย เจ้าฟ้าจอมขมังเวท พระองค์มีความสนพระทัยใฝ่ศึกษาสรรพวิทยาคมต่างๆจากครูบาอาจารย์ทั้งภิกษุสงฆ์อาจารย์ฆราวาสอภินิหารตำนานเกี่ยวกับพระองค์มีเขียนเล่าบอกกันกว้างขวางในโลกโซเชียลแต่ในบางเรื่องราวขาดโซ่ข้อกลางไป เนื่องในวันอาภากรพุทธศักราช 2566 คมชัดลึกจึงขอรวบรวมเกร็ดเล็กเรื่องน้อยของพระองค์เพื่อเพิ่มเติมตำนานให้กับผู้ที่สนใจใคร่รู้จากข้อมูลที่มีการระบุไว้ในการเสวนาพระประวัติกรมหลวงชุมพรเรื่องสรรพวิชาและอาคมในกรมหลวงชุมพรในกิจกรรมโครงการกรมหลวงชุมพร 120 ปีนิวัฒน์มาตุภูมิสู่ราชนาวีสยามเป็นชุดข้อมูลที่น่าสนใจเนื่องด้วยบอกเล่าจากการศึกษาและค้นคว้าข้อมูลของบุคคลในสายราชสกุลอาภากรเองหม่อมราชวงศ์อภิเดชอาภากรผู้ศึกษาค้นคว้าชีวประวัติเสด็จเตี่ยได้บอกเล่าข้อมูลว่าการสักบนพระวรกายนั้นหม่อมย่าของท่านได้เล่าไว้ว่าท่านมีรอยสักตั้งแต่พระชนมายุ 23 พรรษาแต่ไม่ได้ระบุว่ามากน้อยแค่ไหนแต่ยืนยันช่วงเวลาการเริ่มต้นการสักของเสด็จเตี่ยนอกจากนี้ยังได้บอกเล่าไปถึงการเรียนวิชาอาคมของพระองค์ท่านกับครูบาอาจารย์ที่มีระบุไว้ว่าการเรียนวิชากับหลวงปู่สุขแห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่าและหลวงพ่อพิงวัดบางประกอกจะร่ำเรียนกันในช่วงกลางคืนจนถึงรุ่งเช้านาวาตรีภากรสุภัทราไสยบุตรของหม่อมเจ้าจารุพัตราพระธิดาในกรมหลวงชุมพรกับหม่อมกิมได้เล่าถึงเขียดดูดพิษเครื่องรางที่เคยเห็นน้อยมากซึ่งแม่ของท่านได้รับมาจากกรมหลวงชุมพรสมัยหนึ่งนาวาตรีภากรและครอบครัวพักอาศัยในย่านหัวหมากในช่วงเวลาที่ยังไม่เจริญรุ่งเรืองแบบทุกวันนี้และมีบ้านว่างจึงมีฝรั่งมาขอเช่าอาศัยพร้อมกับมีแม่บ้านชื่อนางสมมาทำงานด้วย วันหนึ่งนางสมแม่บ้านเกิดถูกตะขาบกัดและแถวนั้นไม่มีโรงพยาบาลฝรั่งก็มาถามหม่อมเจ้าจารุพัตราจะทำอย่างไรดีซึ่งหม่อมเจ้าจารุพัตราจึงบอกบุตรชายคือนาวาตรีภากรในเวลานั้นว่าให้ไปเอาเขียดดูดพิษของเสด็จตามาจากนั้นก็ทำการจุดธูปเทียนบูชาบอกกล่าวกรมหลวงชุมพรให้ทรงมาช่วยรักษาจากนั้นนาวาตรีภากรก็นำเขียดเครื่องรางครั้งแรกปักพิษครั้งที่สองปักบนแผลก็น่าแปลกคือตัวเขียดดังกล่าวตั้งตัวตรงขึ้นแนวขวางเสมือนกำลังดูดพิษจริงๆพอผู้บาดเจ็บก็บอกว่าดีขึ้นและจนพิษถูกดูดออกมาจนหมด สำหรับเรื่องราวที่เป็นเรื่องได้รับการกล่าวขานอีกเรื่องหนึ่งคือปั้นเหน่งย่านาคโดยสองทายาทในเชื้อสายราชสกุลอาภากรยืนยันว่ามีอยู่จริงมีพระญาติผู้ใหญ่หลายคนยืนยันว่าเสด็จเตี่ยเคยนำปั้นเหน่งในตำนานนั้นมาไว้ที่วังนางเลิ้งแต่ใครจะนำมาทูลถวายหรือได้มาแต่ที่ใดไม่มีข้อมูล ในวังนางเลิ้งนั้นเสด็จเตี่ยมีห้องอยู่สองห้องที่เกี่ยวข้องกับไสยเวทของพระองค์หนึ่งคือห้องพระ และอีกห้องหนึ่งนั่นคือห้องเลี้ยงผีซึ่งคาดว่าปั้นเหน่งน่าจะเก็บไว้ที่ห้องนี้ภายหลังปั้นเหน่งได้ตกทอดไปยังพลเรือเอกหม่อมเจ้าคันชิตพลอาภากรจากนั้นทางพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมพลที่คำพรหรือพระองค์ชายกลางได้ทรงขอปั้นเหน่งดังกล่าวไปก่อนที่จะไม่ทราบว่าทุกวันนี้ตกทอดไปที่ใด นอกจากนี้ด้วยความที่เสด็จเตี่ยท่านเชี่ยวชาญในเรื่องพุทธาคมไสยเวทและทรงสั่งสอนพระโอรสธิดาให้มีความกล้าเข้มแข็งทำให้พระองค์เข้าไปเกี่ยวข้องกับการประหารชีวิตในคดีสำคัญอย่างบุญเพ็งหีบเหล็กโดยพระองค์พาพระโอรสธิดาไปดูการประหารชีวิตครั้งนั้นเพื่อไม่ให้มีความเกรงกลัวในจิตใจและในขณะที่การประหารดำเนินไปเพชฌฆาตไม่สามารถลงดาบปิดชีพของบุญเพ็งได้ กรมหลวงชุมพรที่ทรงทอดพระเนตรอยู่จึงทรงดำเนินเข้าไปหาบุญเพ็งและตรัสว่าถ้ามีของขลังอะไรก็ขอให้คายออกมาตัวทำผิดก็ต้องได้โทษซึ่งบุญเพ็งก็ยินยอมที่จะคายของที่อมไว้ในปากซึ่งในความเป็นจริงสิ่งที่บุญเพ็งคายออกมานั้นคือพระรอดไม่ใช่พระพิจิตรเม็ดข้าวเม่าตามที่เข้าใจกันมาโดยตลอดนอกจากนี้สำหรับเรื่องราวการบูชาเสด็จเตี่ยที่ถูกต้องตามปากคำของทายาทราชสกุล นาวาตรีภากรได้บอกว่าการจะไหว้หรือสักการะกรมหลวงชุมพรที่ถูกต้องที่สุดนั้นคือห้ามถวายหมูเพราะกรมหลวงชุมพรท่านไม่โปรดเสวยหมูแต่จะทรงโปรดเป็ดย่างมัตตบะข้าวแช่หรือพวกอาหารฝรั่งดังนั้นจึงขอให้เข้าใจกันใหม่ สำหรับในเรื่องของครูบาอาจารย์ของเสด็จเตี่ยนั้นตามที่ได้มีการบันทึกบอกเล่ามีที่เป็นพระสงฆ์พระเกจิอาจารย์และเสด็จเตี่ยให้ความเคารพเลื่อมใสเป็นอย่างมากมีอยู่ถึง10รูปคือ 1. หลวงปู่ดำจังหวัดภูเก็ต 2. หลวงพ่อกันวัดพญาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา 3. หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาท 4. หลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตร 5. หลวงพ่ออีวัดสัตหีบจังหวัดชลบุรี 6. หลวงพ่อจรวัดดอนรวบจังหวัดชุมพร 7. หลวงพ่อพริ้งวัดบางประกอบกรุงเทพมหานคร 8. หลวงพ่อเจียมจังหวัดชลบุรี 9. หลวงพ่อพุ่มวัดบางโคกนอกกรุงเทพมหานครและ 10. หลวงพ่อเขียววัดเครือวัน นอกจากนี้ยังมีอาจารย์ที่เป็นฆราวาสหนึ่งคนนั่นคือตาการแห่งอ่าวสัตหีบและว่ากันว่าในส่วนนี้มีเทพนารีสององค์ที่เสด็จเตี่ยทรงนับถือนั่นก็คือพระแม่อุมาเทวีและเสี่ยวโกหรือเจ้าแม่ทับทิมนั่นเอง